สวัสดีจ้า มาพ้อกันคือเก่าค่ะ มื้อนี้สิพาพี่น้องมากินตำข้าวโพดกุ้งสดเด้อค่ะ ตำแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ มาเด้อบัดนี้ ตำพริกให้มันแหลกเด้อค่ะ นี่พอแหลกแล้วเราก็สิพาใส่บักเขือเทศค่ะ ใส่บักนาวลงไปค่ะ ตำข้าวโพดนี่ต้องออกเปรี้ยวหวานเนาะค่ะ อันนี้เป็นสูตรที่บ่ใส่ปลาร้าเนาะค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ อันนี้จะออกเปรี้ยวหวานเนาะค่ะ เป็นตำ เป็นตำไทยของเฮาค่ะ ใส่แครอทกับถั่วลงไปค่ะ เพิ่มสีสันจักหน่อย ตามด้วยผงชูรสค่ะ
ตำเสร็จแล้วเหรอข้าวโพดอ่ะ
แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ใส่กุ้งลงไปค่ะ นี่กุ้งแห้ง ตามด้วยผักถั่วค่ะ อันนี้ไปใส่เป็นถั่วทอดเนาะค่ะ นี่ เราก็ใส่ข้าวโพดลงไปค่ะ ตามด้วยกุ้งสดค่ะ นี่กุ้งสดล้างทำความสะอาดดีๆเนาะค่ะ ใส่ลงไปเลย ซิมรสชาติเบิ่งค่ะ ขาดหวานไปจักหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราเติมน้ำตาลลงไป เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตำข้าวโพดกุ้งสดของเฮานะคะ นี่เป็นตาแซ่บตาแซ่บเลยค่ะ มากินนำกันค่ะ คลิปนี้ก็จบส่ำนี้เนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสาวโรงงานพาทำพาแซ่บนำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ